titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ล่าสุดได้มีการจัดอันดับรายชื่อดาราดัง จากการจัดอันดับโดยสีหน้าเวยป๋อ เพื่อทำคะแนนและเปรียบเทียบคนดังในบรรดารายชื่อดารามากมาย อิทธิพลของดาวนั้นถือว่าไม่ธรรมดา แฟนๆ หลายคนพยายามอย่างมากที่จะช่วยให้ไอดอลของพวกเขา ได้ครองตำแหน่งสูงสุดในรายการการจัดอันดับต่างๆ ที่มีขึ้น อย่างไรก็ตาม ความเร็วของการวนซ้ำและการแทนที่ในแวดวงไอดอลป๊อปนั้นเร็วมาก ดังนั้นรายชื่อของพลังดาราจึงได้รับการ refresh อย่างต่อเนื่อง เมื่อเร็วๆนี้รายชื่อดาราดังมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง กงจิ้นและจางจือฮั่น พวกเขาได้รับความนิยมอย่างมากในซีรีส์แนวมิตรภาพลูกผู้ชาย ล่าสุดที่เพิ่งได้ออกอากาศจบไป ความนิยมในซีรีส์เรื่อง นักรบพเนจรสุดขอบฟ้าของพวกเขา ยังคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และพวกเขาทั้งสองคนก็ได้รับความนิยมมากเช่นเดียวกัน อีกทั้งยังได้กลายเป็นม้ามืดขึ้นมาในทันทีใน 4 เดือนแรก ของครึ่งปีแรกของปี 2021 ในรายการพลังของดาราฉบับใหม่ล่าสุด ใน 10 อันดับแรก กงจิ้นจัดอยู่ในอันดับที่ 5 ด้วยคะแนน 85.89 หลังจากที่กงจิ้นกลายเป็นที่นิยมจากซีรีส์เรื่อง นักรบพเนจรสุดขอบฟ้า ความนิยมของเขาสามารถพูดได้ว่าถึงจุดพีคสุดในช่วงเวลาหนึ่ง ไม่เพียงแต่มีการปรากฏตัวในรายการวาไรตี้ต่างๆ เท่านั้น แต่ยังได้มีการค้นหาที่ร้อนแรงอยู่บ่อยๆ ในบรรดาการจัดอันดับต่างๆ ก่อนหน้านี้ กงจิ้นมักจะอยู่ในอันดับต้นๆเสมอ จางจือฮั่นซึ่งเป็นนักแสดงนำชายร่วมกับกงจิ้นในเรื่อง นักรบพเนจรสุดขอบฟ้า ในแง่ของรูปลักษณ์ กงจิ้นและจางจือฮั่นมีสไตล์ที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นกลุ่มแฟนคลับของพวกเขาจึงแตกต่างกันเช่นเดียวกัน จางจือฮั่นจัดอยู่ในอันดับที่ 4 ด้วยคะแนน 86.68 เราจะเห็นได้ว่าคะแนนของพวกเขาทั้งสองไม่แตกต่างกันมากนัก และยังไล่ตามกันมาอย่างติดๆ อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งสองคนมีความแข็งแกร่ง โดยรวมไม่ต่างกันมากนัก ยากที่จะบอกว่าใครจะนำหน้าในการจัดอันดับในอนาคต อันดับที่ 3 เขาเป็นน้องเล็กสุดในรายการจัดอันดับทั้งหมด ซ่งหยาเสียนในทีมหยุดลีก เขาเกิดในปี 2004 และเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงในวงการบันเทิง แม้ว่าเขาจะอายุน้อยมาก แต่ซ่งหยาเสียนมีความโดดเด่นทั้งในด้านความสูง และรูปลักษณ์ที่หล่อเหลา และสะดุดตาเป็นอย่างมาก เขาเคยเข้าร่วมรายการประกวดร้องเพลงทางช่องปักกิ่งทีวี ในการเป็นเด็กฝึกของ TF เขามีความสามารถทั้งการร้องเพลง การเต้น การแสดง และรายการวาไรตี้ต่างๆ นอกจากความหล่อเหลาของเขาแล้ว ยังมีรอยยิ้มหวานๆของเขาที่ทำให้เราอบอุ่นหัวใจได้เช่นเดียวกัน ซ่งหยาเสียนมีตำแหน่งเป็นเสาหลักในทีมหยุดลีก คะแนนในการจัดอันดับอยู่ที่ 88.19 หวังอี้ป๋อที่เราหลายๆคนมักจะคุ้นเคยกับเขาเป็นอย่างมาก ในฐานะไอดอลผู้มีชื่อเสียง ในวงการบันเทิงจีน หวังอี้ป๋อจัดอยู่ในอันดับที่ 2 ด้วยคะแนน 7.83 หลังจากปี 2019 ในซีรีส์จีนย้อนยุคแนวมิตรภาพลูกผู้ชาย เรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารหรือเฉินฉิงลิ่งได้รับความนิยมอย่างมาก ความนิยมของหวังอี้ป๋อก็ได้รับความนิยมอย่างมากเช่นเดียวกัน และยังคงอยู่ในอันดับต้นๆของวงการบันเทิง หวังอี้ป๋อเป็นหนุ่มหล่อที่มีสไตล์เท่ๆ ที่ชวนหลงไหล มีบุคลิกที่สงบนิ่ง พูดน้อยและไม่ยุ่งกับใคร แต่บุคลิกที่โดดเด่นที่ไร้รอยยิ้มของเขานี่เอง ที่เป็นเสน่ห์ดึงดูดความรักของผู้คนได้อย่างมากมาย และรู้สึกว่าเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ เราสามารถพูดได้ว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถที่หลากหลาย หลังจากที่ได้รับความนิยม เขาได้มีผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง หวังอี้ป๋อทุ่มเททำงานอย่างหนัก มุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง และยังคงไล่ล่าความฝันของเขาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ภาพลักษณ์ของเขานั้นดีมาก เรียกได้ว่าทำงานเก็บเงินอย่างเดียว อย่างไรก็ตาม เขาต้องได้รับการพัฒนาที่ดีขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน และคาดว่าเขาจะสามารถขึ้นแท่นอยู่ในอันดับต้นๆ ในวงการบันเทิงได้อย่างยาวนาน ตราบใดที่เขายังไม่หยุดพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ในการจัดอันดับที่สูงสุดในอันดับที่ 1 ยังคงเป็นของเสี่ยวจ้านอีกเช่นเคย พูดได้เลยว่าเสี่ยวจ้านอยู่ในรายชื่อตั้งแต่ซีรีส์เรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารออกอากาศมาจนถึงตอนนี้ และเขาก็ติดอันดับต้นๆทุกครั้ง อาจกล่าวได้ว่าเสี่ยวจ้านเป็นผู้ที่มีตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สมควรได้รับในประเทศจีน ไม่ว่าเขาจะได้รับการตัดสินจากอิทธิพลส่วนตัวจำนวนแฟนๆหรือการรับรอง เสี่ยวจ้านมักจะอยู่ในการจัดอันดับในอันดับต้นๆเสมอ จากรายการพลังดารานี้ เรายังเห็นสัญญาณบางอย่าง ในยุคนี้ที่งานคุณภาพหายาก นักแสดงจะได้รับความนิยมทางอินเทอร์เน็ต ด้วยผลงานด้านการแสดง การร้องเพลง การเต้น และรายการวาไรตี้ต่างๆ จะปรากฏต่อหน้าแฟนๆจำนวนมากอย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลาสั้นๆ และจำนวนของแฟนๆของพวกเขาจะพุ่งทะยานขึ้นในชั่วข้ามคืน ในขณะเดียวกันความสามารถในการครองตำแหน่งในอันดับต้นๆของรายการเป็นเวลานาน และอยู่ในอันดับสูงเป็นเวลานาน แสดงถึงความยั่งยืนของการพัฒนาศักยภาพ ทักษะการแสดง ความมุ่งมั่น และการทำงานหนักของตัวเขาเอง นี่เป็นเรื่องจริงของดาราไอดอลที่สามารถครองอยู่ในอันดับต้นๆ ในรายการได้อย่างยาวนาน เช่นเสี่ยวจ้านและหวังอี้ป๋อ การพัฒนาในปัจจุบันของพวกเขามีเสถียรภาพมาก และมีศักยภาพที่เป็น top tier ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะเงียบทันที หลังจากที่พวกเขาได้รับความนิยม แต่พวกเขามักจะอยู่ในอันดับต้นๆเสมอ ภายใต้ความร้อนแรงในอันดับสูง พวกเขายังคงสะสมความนิยมอย่างต่อเนื่อง ท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครที่จะไปถึงจุดสูงสุดแล้วอยากจะล้มลงง่ายๆ และเมื่อเทียบกับรายชื่อแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักแสดงก็คือผลงานของพวกเขา อย่างไรก็ตามหวังอี้ป๋อและเสี่ยวจ้าน ในรายการการจัดอันดับต้นๆของรายการ ต่างก็ตระหนักดีถึงความจริงข้อนี้ ดังนั้นแม้ว่าความนิยมจะคงที่ พวกเขาก็จะไม่ละทิ้งความพยายาม หวังอี้ป๋อในละครทีวีเรื่องล่าสุดของเขา Being a Hero เป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงและท้าทายความสามารถใหม่ๆของเขา เขาไม่ได้เลือกละครไอดอลที่กำลังนิยม แต่เลือกงานในหัวข้อของตำรวจปราบปรามยาเสพติด Being a Hero เขาได้แสดงให้ทุกคนเห็นถึงภาพลักษณ์ที่ดี และความหล่อเหลาของเขา ซึ่งได้รับการยอมรับจากสื่อกระแสหลักและแฟนๆเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังได้รับการยกย่องจากผู้กำกับอีกด้วย หลังจากที่เซียวจ้านประสบกับเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆ เขาก็เริ่มที่จะเรียนรู้และพัฒนาความสามารถของเขาอย่างต่อเนื่อง เขามีส่วนร่วมอย่างแข็งแกร่งในการแสดงละครเวที แม้ว่าเขาจะทำเงินได้ไม่มากจากการแสดงละครเวทีนี้ แต่นับได้ว่าเขาได้พัฒนาชื่อเสียงและทักษะการแสดงของเขาอย่างมาก เหตุผลที่เซียวจ้านตัดสินใจเลือกเช่นนี้ อาจเป็นภาพสะท้อนที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่แย่ที่สุดของเขา ก่อนหน้านี้ เพื่อให้เขาได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงการเป็นไอดอลในระดับสูงของวงการบันเทิง และข้อดีที่เกิดจากทักษะการแสดงยังสามารถทำให้ผู้คนอยู่ในแถวหน้าได้อย่างยั่งยืนตลอดไป ดังนั้นหลังจากประสบกับภาวะขึ้นขึ้นลงลงก่อนหน้านี้ เซียวจ้านได้เลือกวิธีที่จะทำให้ตัวเองแข็งแกร่งมากขึ้น และเลือกที่จะพิสูจน์ตัวเองด้วยความมุ่งมั่น ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้เซียวจ้านกำลังวางแผนชีวิตของตัวเองอย่างชัดเจน อย่างที่เราทราบกันดีว่าเซียวจ้านเป็นนักแสดงหนุ่มที่ทำงานหนักและขยันมาก เขาไม่เคยเหนื่อยหรือท้อแท้ เมื่อเขาอยู่ในการถ่ายทำ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำในฤดูหนาวหรือเรื่องอื่นๆ ที่คนอื่นยอมรับไม่ได้อย่างมาก ในแง่ของข้อจำกัดหรือเงื่อนไขต่างๆ เซียวจ้านไม่เคยท้อถอย และสามารถเอาชนะตัวเองให้สมบูรณ์แบบได้ทุกครั้ง ในการทำงานของเขา เราสามารถตัดสินจากการประเมินที่สูงของเขาโดยคนที่เคยร่วมงานกับเขามาก่อน ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับหรือทีมงาน เซียวจ้านได้ถ่ายทอดพลังบวกที่เต็มไปด้วยความรัก ความเอาใจใส่และความกระตือรือร้นในการทำงานหนัก เพื่อให้การแสดงนั้นส่งผลที่ยอดเยี่ยมสู่ผู้ชม ในปี 2021 อาชีพของเซียวจ้านกลับมาสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการรับรองทางธุรกิจ งานภาพยนตร์ และโทรทัศน์ หรือการแสดงละครที่ท้าทายความสามารถ เขาได้ปฏิบัติต่อมันอย่างดีที่สุด และยังได้รับคำชื่นชมอย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนับสนุนของศิลปินรุ่นก่อนๆของวงการบันเทิง เขาเป็นคนที่น่ายกย่องและน่านับถือ ไม่ว่าเขาจะทำงานหรือใช้ชีวิต เขายังคงรักษาความบริสุทธิ์และความเมตตาภายในของเขา การผ่านช่วงเวลาที่ทุกข์ยากที่สุดของเขา นับได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายกย่องที่สุด เขาสามารถรักษาหัวใจที่ใสสะอาดไว้ได้ตลอดเวลา บางทีการเพาะบ่มที่ตราตรึงในหัวใจของเขาก็เหมือนรังสีของแสงแดด อันอบอุ่นมาสู่ผู้คนมากขึ้น การเปิดเผยชีวิตประจำวันของเซียวจ้าน ในระหว่างการถ่ายทำได้ทำให้ผู้คนเกิดความประทับใจเป็นอย่างมาก หลังจากเข้ามาในกองถ่ายแล้ว เซียวจ้านดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เขาจะหมกมุ่นอยู่กับบทบาทในตอนนั้นที่เขากำลังถ่ายทำ และเขาจะสงบนิ่งหลังจากเขาถ่ายทำเสร็จ ยิ่งกว่านั้นในระหว่างการถ่ายทำ เซียวจ้านสามารถเข้าใจเสน่ห์ของตัวละครตัวนี้ได้อย่างแม่นยำ และใช้การแสดงที่ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้น เพื่อทำให้ขั้นตอนการถ่ายทำราบรื่นขึ้น ซึ่งไม่เพียงช่วยประหยัดเวลาของพนักงานเท่านั้น แต่ยังตีความในบทบาทได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย ดังที่เซียวจ้านกล่าวไว้ว่า บทบาทของสื่ออิงคือการตกตะกอนของทักษะการแสดง และสามารถมองเห็นได้ชัดภายใต้เลนส์กล้อง แม้จะถูกเรียกว่าเป็นไอดอลในอันดับต้นๆของวงการบันเทิง เซียวจ้านก็ไม่มีการถือตัวใดๆทั้งสิ้น เมื่อไม่กี่วันมานี้ทีมงานของอี้กูเหยาได้เปิดเผยรายละเอียดเบื้องหลังต่างๆ ของเซียวจ้าน ระหว่างการถ่ายทำละครเรื่องใหม่นี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นความทุ่มเทของเซียวจ้าน ความสามารถทางธุรกิจของเขา และรายละเอียดที่อ่อนโยนมากมายของเขา และทุกอย่างก็แสดงให้เห็นด้านที่ดีเป็นพิเศษของเซียวจ้าน จากการบรรยายของทีมงาน เราเห็นแล้วว่าทักษะการแสดงของเซียวจ้าน ในภาพเทรลเลอร์ที่ได้รับการปล่อยออกมาล่าสุดนั้น เขาทำได้ดีมากๆ เพียงแค่ช็อตนั้นช็อตเดียว ทำเอาแฟนๆต่างลุ้นและตั้งตารอคอยการออกอากาศ ของซีรีส์เรื่องนี้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้แล้วทีมงานยังได้กล่าวชื่นชมเซียวจ้าน ในเรื่องของความทุ่มเทของเขาในการทำงานหนัก เมื่อเขาอยู่ในกองถ่าย เขาตั้งใจฟังคำแนะนำของทีมงานอย่างระมัดระวัง และยังคงพัฒนาตนเองและพัฒนาทักษะการแสดงของเขา เหมือนเป็นนักเรียนใหม่อยู่ตลอดเวลา เมื่อพนักงานรอบตัวเขาเช็ดเครื่องสำอางหรือเช็ดเหงื่อให้เขา เขาจะอ่อนน้อมถ่อมตนและสุภาพมาก และปฏิบัติต่อคนรอบข้างอย่างอ่อนโยน ทีมงานได้เล่าว่า หลังจากถ่ายทำฉากของตัวเขาเองแล้ว ในช่วงหยุดพักของเขา เซียวจ้านจะรออย่างอดทนในมุมที่เงียบสงบ แทนที่จะกลับไปพักผ่อนในรถส่วนตัวของเขา เขาจะคอยดูการแสดงของนักแสดงคนอื่นๆ อย่างระมัดระวัง แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเตือนให้หยุดพักในรถส่วนตัวก็ตาม ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนมากเช่นนี้ เขาก็ปฏิเสธอย่างแนบเนียน เพื่อไม่ให้คนอื่นรอเขา และในทางกลับกันเขาก็เตือนพนักงานในกองถ่ายให้หยุดพักผ่อนด้วย เขานั่งรอบนเก้าอี้พับขนาดเล็กแบบพกพาของทีมงาน และพักผ่อนพร้อมพัดลมตัวเล็กๆ ในมือของเขา บางคนบอกว่าเซียวจ้านเป็นดาราดังที่ไม่ถือตัว และเขาก็นั่งรวมอยู่กับทีมงานคนอื่นๆ ดังนั้นพวกเขาทั้งหมดจึงมีความรู้สึกพิเศษต่อเซียวจ้านเป็นอย่างมาก สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ ในระหว่างขั้นตอนการถ่ายทำ มีนักแสดงที่มีอายุน้อยกว่าหลายคนที่อยู่ในฉาก พวกเขาชอบเซียวจ้านที่หล่อเหลามาก และพวกเขามักจะรีบไปหาเซียวจ้าน ในระหว่างหยุดพักเพื่อมองดูเซียวจ้าน ในขณะที่เซียวจ้านกำลังพักผ่อนอยู่บนเก้าอี้พับของทีมงาน ในขณะเดียวกัน เมื่อทีมงานมาเห็นก็กลัวว่าจะกระทบกับการพักผ่อนของเซียวจ้าน เขาก็ได้มาเพื่อเตือนและขอให้บุคลากรที่เกี่ยวข้อง ที่รับผิดชอบนักแสดงเหล่านี้ว่า ไม่ควรให้พวกเขามารบกวนการพักผ่อนของผู้อื่น เมื่อเขาพูดออกไปเช่นนี้ เซียวจ้านน่าจะได้ยินแล้วเขาก็ยิ้มและทักทายทันทีว่า สวัสดีเด็กๆ เมื่อทีมงานเห็นแบบนี้แล้ว เขาก็เดินออกไป นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดในหมู่สตาฟของอี้กูเหยา ก็คือมีฉากระหว่างการถ่ายทำ อารมณ์และการแสดงของเซียวจ้านอยู่ในระดับที่ดีแล้ว ซึ่งอาจเป็นเพราะความผิดพลาดของทีมงาน และทำให้ต้องนำกลับมาแก้ไขใหม่ ผู้กำกับรู้สึกหงุดหงิดและไม่พอใจมาก เขาพร้อมที่จะดุพนักงานที่ทำงานผิดพลาดดังกล่าว แต่เซียวจ้านได้พูดว่า ผมคิดว่าผมสามารถทำใหม่ได้ดีกว่านี้อีก มาถ่ายทำต่อกันเถอะ พนักงานทำท่าจะร้องไห้ และคนอื่นๆก็ซาบซึ้งใจอย่างมากเช่นเดียวกัน เขาได้ช่วยเหลือผู้อื่นอย่างใจเย็นและอบอุ่นมาก จากรายละเอียดต่างๆ ระหว่างการถ่ายทำทำให้เรารู้สึกได้จริงๆว่า ความจริงใจและความอ่อนโยนของเซียวจ้านนั้นตรงไปตรงมามาก ความอ่อนโยนของเขาที่ซ่อนอยู่ในหัวใจ ความรักและความอบอุ่นที่เขามี ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับทีมงาน หรือนักแสดงตัวเล็กในกองเดียวกัน เขาได้ตอบสนองออกไปอย่างจริงใจ รายละเอียดเหล่านี้ทำให้หลายคนค้นพบความงามของเซียวจ้าน ความอ่อนโยนของเขาทำให้แฟนๆมีความสุข และคู่ควรกับความรักของผู้คนมากขึ้น การแสดงละคร Dream Like a Dream ของเซียวจ้าน ในฉางชาได้เปิดขายตั๋วออกไปแล้วอย่างเป็นทางการ ก่อนหน้านี้ที่จะมีการขายตั๋วเกิดขึ้น ทุกคนกำลังพูดคุยกันถึงวิธีการคว้าตั๋วสำหรับการแสดงละครของเซียวจ้านในฉางชา ในครั้งแรก การแสดงละคร Dream Like a Dream ในเวอร์ชันหยางหัวได้ปรับปรุงทักษะการแสดงของเซียวจ้านอย่างมาก เซียวจ้านในฐานะดารานักแสดง ซึ่งไม่ได้จบการแสดงมาก่อน ได้ท้าทายการแสดงละครขนาดใหญ่เช่นนี้ เป็นครั้งแรกและประสบความสำเร็จในทันที นอกจากนี้เขายังได้รับการยกย่องอย่างสูงจากนักแสดงละครและรุ่นพี่หลาย ๆ คน เรียกได้ว่าเซียวจ้านทำงานอย่างหนัก จริงจังและทุ่มเทจิตวิญญาณอย่างเต็มเปี่ยม และมันก็คุ้มค่าเสมอ แฟน ๆ และผู้ชมต่างกล่าวชื่นชมว่า ทักษะการแสดงของเซียวจ้านนั้นยอดเยี่ยม และพลังระเบิดของเขาก็แข็งแกร่งเกินไป การแสดงละคร Dream Like a Dream ของเซียวจ้านที่หางโจว ข่าวการรับจองล่วงหน้าได้มีปรากฏออกมาแล้วทำให้แฟนๆ หลายคนที่ยังคงคว้าตั๋วไม่ได้ และไม่ได้เห็นการแสดงละครของเซียวจ้านที่ตื่นตาตื่นใจ ดังนั้นพวกเขามีความกังวลว่า ตั๋วการแสดงละครจะถูกจองไว้ล่วงหน้าหมด จากคนกลุ่มแรกที่จะไปคว้าตั๋ว ประการที่ 2 พวกเขากังวลว่า แผนการซื้อตั๋วของพวกเขาจะหยุดชะงักลง เนื่องจากการแสดงละครของเซียวจ้านในหางโจวอยู่ในช่วงที่ใกล้กับวันเกิดของเซียวจ้านมากที่สุด ดังนั้นพวกเขาจึงไม่อยากพลาดโอกาสนี้ และนี่ก็ถือได้ว่าเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่มาก แม้ว่าวันเกิดของเซียวจ้านจะอยู่ห่างออกไปอีก 2 เดือนก็ตาม แต่เหล่าบรรดาปีเตอร์แพนทั้งหลายก็ได้เตรียมวางแผนสำหรับวันเกิดในปีนี้ ให้กับเซียวจ้าน ที่คาดว่าจะยิ่งใหญ่เกรียงไกรอย่างแน่นอนค่ะ หางโจว True Love ปีเตอร์แพนบางส่วนสวดมนต์อย่างจริงใจทุกวัน โดยหวังว่าจะคว้าตั๋วสำหรับการแสดงละคร Dream Like a Dream ของเซียวจ้าน ในสถานีหางโจว และของขวัญเล็กๆ น้อยๆของหางโจว True Love ปีเตอร์แพนได้ถูกจัดเตรียมไว้ล่วงหน้า มีสัญญาณหลายอย่างได้บ่งบอกว่า การแสดงละครเรื่อง Dream Like a Dream ของเซียวจ้าน ในครั้งต่อไปจะเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอน และงานฉลองวันเกิดปีนี้ของเซียวจ้าน ต้องยิ่งใหญ่เกรียงไกรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และนี่ก็เป็นความรักของเหล่าบรรดาปีเตอร์แพนที่จะส่งมอบให้กับเขา พี่ปานเชื่อว่าแฟนๆทางเมืองไทย และในต่างประเทศอื่นๆ ก็คงจะตื่นเต้นไม่น้อยกับข่าวดีเหล่านี้ และตั้งหน้าตั้งตารอที่จะพบกับความเซอร์ไพรส์ที่จะมีขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อเร็วๆนี้เซียวจ้านได้โพสต์วิดีโอบนแพลตฟอร์มโซเชียล และเซียวจ้านได้ร้องเพลง Ring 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 เวอร์ชันคอรัสซึ่งเป็นการท้าทายชาวเน็ตจำนวนมาก ให้เข้ามาร้องเพลงต่อในจังหวะที่ขาดหายไป และก็ดึงดูดแฟนๆจำนวนมากให้ร้องเพลงกับเซียวจ้าน และถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริงๆ ในขณะเดียวกัน เมื่อเราได้เข้าไปดูใน TikTok จีน เราจะเห็นได้ว่ามีการร้องเพลงคู่กับเซียวจ้านเยอะมาก และเซียวจ้านก็ได้ถูกค้นหาอย่างร้อนแรงในเวยป๋อทำให้ขึ้น hot search ในอันดับที่ 1 เรียกได้ว่าตอนนี้เพลง Ring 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 ได้ถูกค้นหาอย่างร้อนแรงเช่นเดียวกัน นี่ก็ถือได้ว่าเป็นมูลค่าแก่การกล่าวยกย่องอย่างยิ่ง หลังจากเซียวจ้านร้องเพลง นักร้องต้นฉบับของเพลงนี้ก็มีปฏิสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับเซียวจ้านในทันที และนักร้องดังกล่าวก็ไม่ได้เป็นเพียงรุ่นพี่ที่โดดเด่นของเซียวจ้านเท่านั้น แต่ยังเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงอีกด้วย เพลง Ring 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 เดิมได้ขับร้องโดยเฉินเจียหัว เธอยังเป็นสมาชิกของกลุ่มนักร้องป๊อปหญิงที่มีชื่อเสียงของวง S.H.E แม้ว่าหลายๆ คนจะไม่คุ้นเคยกับชื่อเฉินเจียหัว และวง S.H.E มากนัก แต่ความทรงจำในวัยเด็กของพวกเขาได้นำพาอะไรมากมายมาสู่ผู้คน เพลงคลาสสิกของพวกเขาฟังแล้วไม่เบื่อ อย่างไรก็ตาม หลังจากเซียวจ้านร้องเพลงนี้เสร็จ เฉินเจียหัวก็รีบโต้ตอบกับเซียวจ้านในทันที โดยบอกว่าโทรศัพท์ของเธอดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง และถามว่าใครทำให้เธอถูกเรียกอย่างบ้าคลั่ง สิ่งที่ทำให้แฟนๆประหลาดใจมากยิ่งขึ้นก็คือ เมื่อนักร้องต้นฉบับเฉินเจียหัว โต้ตอบกับเขา เซียวจ้านก็ตอบกลับเช่นเดียวกัน และคำตอบก็น่าพอใจอย่างมาก เซียวจ้านได้กล่าวว่า ฉันเอง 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 คำพูดสามคำติดต่อกันของเซียวจ้านในประโยคฉันเอง น่ารักมากจริงๆ และนี่ก็เป็นเสน่ห์ที่ทำให้หลายคนหลงรักเขาได้อย่างหมดใจ สำหรับเซียวจ้านแล้ว เซียวจ้านเป็นทั้งนักแสดงและนักร้อง ในขณะเดียวกัน เซียวจ้านก็เป็นคนที่น่าสนใจมากที่สุด ด้วยเหตุนี้ เซียวจ้านจึงเป็นที่รู้จักและชื่นชอบจากทุกคน และนักแสดงรุ่นก่อนๆบ่อยครั้ง ซึ่งได้รับการยกย่องจากนักแสดงรุ่นก่อนๆ รวมถึงเพื่อนร่วมงานของเขา และเขาก็ยอดเยี่ยมมาก ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าเซียวจ้านมีค่าควรแก่การหลงรักจากทุกคนเสมอ สุดท้ายนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ